คลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าใช้ Mast E ไปแล้วร่างกายจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับแฮกอีกแล้วนะครับที่ช่อง Buthack EasyFit นะฮะแทบจะลืมชื่อช่องตัวเองไปแล้วนะครับผมก็หาคอนเทนต์ทำไม่ได้ไปถ่ายบุฟเฟ่ก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่าเวลาไม่พอคือเอาแต่กินนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนว่าปัจจุบันนี้แฮกมีใช้อะไรบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยแฮกใช้ Test E อยู่นะครับ Test E 300นะครับแล้วก็ Test E 200คือตอนแรกอะแฮกใช้แค่ Test E 300นะครับเสร็จแล้วเวลาฉีดที่ไหล่ข้างซ้ายเนี่ยตัวยามันจะไหลลงมาตรงแถวๆเนี้ยทางพี่เขาก็จะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันดูดซึมช้าอะไรเงี้ยให้ใช้ Test E 200เนี่ยผสมลงไปด้วยนะครับแต่มันแปลกเนาะพอฉีดข้างซ้ายอะไหลแต่ฉีดข้างขวาไม่ไหลนะแต่ข้างขวาจะอยู่ตรงนี้พอฉีดแล้วตรงนี้มันก็จะบวม แต่มันไม่ไหลแต่ข้างเนี้ยไม่บวมแต่ไหล แปลกมันมาบวมข้างล่างนะครับปัจจุบันตอนแรกใช้ Test E 300อยู่ที่ 0.3 นะครับแล้วก็ใช้ Test E 200อยู่ที่ 0.3 เหมือนกันนะครับแปลว่าฉีดเต็มที่อยู่ที่ 0.6 นะครับแล้วแฮกก็จะกินอัลตามอเฟนไปด้วยนะครับเอ้ย หรือทามอกซิเฟนนะเนี่ยตัวที่มันช่วยกดอาการ gyno อะฮะแฮกก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลิกกินอย่างเงี้ยมันน่าจะทำให้ตับทำงานน้อยลงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็ลองไปนั่ง search มาคือมันก็คิดว่าทำให้มันทำงานน้อยลงอยู่แฮกก็เลยคิดว่าถ้ามันอย่างนี้มันมีตัวฉีดตัวไหนที่สามารถเพิ่มแล้วกดอาการ gyno ได้ด้วยแล้วก็ทำให้กล้ามชัดด้วยไหมเพราะเคยได้ยินคนพูดว่าฉีด Test อย่างเดียวอ่ะมันใหญ่ขึ้นจริงนะแต่ว่ามันไม่แห้ง ก็เลยไปถามมาเขาก็จะมีแนะนำตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นแรงนะตัวนี้แรงไปอะไรอย่างเงี้ยจบที่ตัวเนี่ย Mast E นะครับผมเขาบอกว่ามันได้ทั้งกล้ามชัดแห้งเส้นเลือดเพิ่มนะครับลายกล้ามเนื้อมันจะชัดขึ้นแล้วก็สามารถกดอาการ gyno ด้วยเท่าที่แฮกเข้าใจคือไอตัวยาที่แฮกกินในทามอกซิเฟนอะไรเนี่ยมันจะเวลากินเข้าไปเนี่ยเวลามันจะ เหมือนกับมันจะมี receptor อะไรที่มันรับฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยไม่ให้มันมาเกาะตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าฉีดตัว Mast E เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยกดฮอร์โมนเอสโตรเจนเลยเข้าใจไหม คือตัวทามอกซิเฟนเนี่ยอาจจะฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงอยู่ถ้าเกิดสมมติว่าเรากินนะแต่ว่า มันจะเอาตัวรับตรงเนี้ยมันจะบล็อกการรับตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นตัวเนี้ยมันจะลดเอสโตรเจนเราลงเลยนะครับหรือว่ามันไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะแฮกก็เลยคิดว่าอยากลองดูนะครับเพราะว่าจริงๆแฮกก็อย่างที่บอกไม่ชอบให้มันบวมเท่าไหร่นะ ทุกวันนี้แฮกก็เลยจะต้องมีการ cardio ค่อนข้างเยอะซึ่งแฮกว่าแฮกก็ cardio เยอะนะแล้วก็กินอาหารไม่แย่ เพราะว่ายังไงตอนนี้แฮกอยู่ในช่วงเพิ่มน้ำหนักด้วยไง แต่ว่ามันก็ยังกล้ามไม่ชัดเท่าเดิมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอาการบวมอะไรจนต้องมันน่าวิตกอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็รู้ว่าตัวเองยังอยู่ในช่วงที่แบบยังมีอาการบวมอยู่ โดสที่แฮกจะใช้นะครับแฮกจะเพิ่ม Test E เข้าไปด้วยแฮกจะใช้ Test E 300 เพิ่มจาก 0.3 นะครับเป็น 0.4 แล้วก็ใช้ Test E 200 0.3 เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็เพิ่ม Mast E เข้าไปนะครับผม เนี่ยหลักๆคือเพิ่ม Mast E กับเพิ่ม Test เป็น 0.4 แค่นั้นเองนะครับ กว่าที่มันจะ kick in จริงๆ น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ได้ครับว่านะ 2 อาทิตย์ต้องมีนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูว่า ถ้าเกิด 2 อาทิตย์ไม่เห็นผลจะเป็น 3 อาทิตย์แล้วกันว่าร่างกายมันเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับผมอาหารการกินแฮกกินโปรตีนคูณ 2 กว่า ก็คือตอนนี้แฮกไปชั่งมาได้กี่แฮกน้ำหนักอยู่ที่ 72.3 นะครับผมที่แฮกตั้งเป้าไว้คือกล้ามดิบ 75 แบบกล้ามชัดๆ แต่น้ำหนัก 75 นะครับผมน้ำหนัก 72.3 โปรตีนให้จะกินอยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 175 ประมาณนี้นะครับ carb ทุกวันนี้กิน carb เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าอยากเพิ่มน้ำหนักพยายามกิน carb เยอะขึ้น แล้วก็น้ำตาลมีเพิ่มมามากขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังอยู่ในปริมาณที่น้อยมากอยู่ เพราะว่าได้ carb เพิ่มไปแล้วคิดว่าน้ำตาลน่าจะมากขึ้นอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเช็คหุ่นกันเลยว่าก่อนฉีดเป็นยังไงนะครับแฮกจะฉีดวันนี้แหละนะฮะเดี๋ยวให้มาดูหุ่นกันก่อน โอเคครับนี่ก็จะเป็นหุ่นแฮกตอนนี้นะครับแฮกว่าคลิปนี้เนี่ย สิ่งที่แฮกแอบจะกลัวที่สุดในการที่เพิ่มเนี่ย คือแฮกเคยบอกไว้ว่าแฮกใช้ test แล้วไม่ชอบที่มันบวมใช่ไหมพอมาใช้ตัวนี้มันกดอาการ gyno ได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่ายังไงผลมันคือไม่บวม ผลมันไม่ได้เพิ่มขนาดกล้ามเนื้อ แต่ว่าเพิ่มความคมชัดแล้วก็ลายกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นแฮกเลยไม่กลัวเรื่องบวมเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเพิ่มฮอร์โมนอย่างเงี้ยทีไรคือก่อนหน้านี้แฮกใช้ test อยู่ที่ประมาณ 0.4 เองนะแล้วก็เพิ่มมาเป็น 0.6 เนี่ยแล้วตอนนี้เพิ่มอีก test เป็น 0.7 แล้วก็มี Mast เข้ามาอีกทุกครั้งที่เปลี่ยนจะมากหรือน้อยเท่าไหร่นะสิ่งที่มาแน่ๆคือสิวอักเสบสิวอักเสบฮอร์โมนสวิง2อย่างเนี้ยจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยแม่งมาเป็นอาทิตย์สิวเนี่ยมาประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์ถึงจะเริ่มนิ่งแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องอารมณ์สวิงเนี่ยหนักๆเลยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไอเนี้ยสิวอันเนี้ยไปฉีดสิวมาแล้วนะไปฉีดที่คลินิกเลยยังไม่หายเลยแต่เม็ดมันใหญ่มากปกติไม่ได้ขึ้นแล้วหายยากขนาดนี้นะปกติเป็นจะขึ้นสิวอักเสบแหละใหญ่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ 2-3 วัน 4 วันอย่างเงี้ยก็หายเพราะว่าแฮกจะกินแอคโนตินช่วยไปนะครับครั้งนี้แฮกก็ไปซื้อแอคโนตินมาเผื่อไว้แล้วแล้วก็ซื้ออะไรนะเลตินเอเป็นตัวยาทาไว้ด้วยนะครับเผื่อเอาไว้เลยว่ามาปุ๊บทาอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันว่าครั้งเนี้ยมันจะไอ้นี่ขนาดไหนแฮกว่าหลักๆที่ สิวมันขึ้นนะมันเป็นเพราะว่าฮอร์โมนมันสวิงเว้ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามันจะแห้งจริงไหมแล้วก็ช่วยกดอาการตรงนี้ได้ไหมสวัสดีครับวันนี้ก็ครบ2อาทิตย์แล้วนะครับเดี๋ยวแฮกจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะฮะ ครับก็ตามความรู้สึกแฮกนะฮะแฮกรู้สึกว่ามันคมขึ้นนิดเดียวเองแทบจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ cardio หนักด้วยมั้งแล้วก็ส่วนเรื่องอาการ gyno เนี่ยถามว่า กดอยู่ไหมถ้าเกิดเทียบกับที่เคยกินอัลตาโมเฟนวันละเม็ดนะฮะก็ จริงๆถือว่ากดอยู่นะครับแต่แฮกแอบรู้สึกว่ามันเหมือนถ้าเกิดสมมุติมันไม่เท่ากันน่ะก็คือเบากว่านิดเดียวไม่เยอะจริงๆนะแฮกรู้สึกว่าจริงๆแบบว่าควรจะคิดในใจนะว่าควรจะเพิ่ม Mass E ไปเป็นสัก 0.5 ดีกว่าไหมนะฮะแต่ว่าแฮกว่ามันจะใกล้เคียงกับ test มากเกินไปเดี๋ยวแฮกขอดูเป็นตอนที่อาทิตย์ที่3อีกทีหนึ่งเผื่อว่าตอนนี้มันยัง ไม่ kick in ชัวร์ๆนะครับแต่แฮกว่ามันก็ น่าจะเริ่ม kick in จริงๆแล้วแหละตอนนี้นะฮะเดี๋ยว3อาทิตย์แฮกจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งก็โอเคลืมเรื่องนี้เลยแล้วก็อัปเดตเรื่องสิวนะครับครั้งนี้นะสิวแฮกขึ้นน้อยมากหมายความว่าขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเทียบกับครั้งที่แล้วที่เพิ่มแต่ test E ตอนที่เพิ่มแต่ test ต่อให้เพิ่มแค่ 0.1 ก็ตามนะสิวอักเสบมาเต็มมากทั้ง2อาทิตย์นะครับเรียกว่าแทบจะต้องกินแอคโนตินคุมตลอดเลยแต่ว่าครั้งนี้คือมีขึ้นนะแต่น้อยน้อยมากๆจริงๆนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับหน้า ก็ยังไม่บวมแล้วก็ยังใสอยู่สิวไม่น่ากังวลสำหรับการเพิ่ม Mass E ครั้งนี้เข้าไปพร้อมกับเพิ่ม test ไป 0.1 นะครับผมแต่ว่าอาการบวมน้ำอาการบวมน้ำเรียกว่าน้อยลงนะ ส่วนเรื่องความคมชัดกล้ามเนื้อเดี๋ยวขอดูในคลิปอีกทีนึงแล้วสรุปให้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนอาทิตย์ที่3ครับโอเคครับอันนี้เป็นอาทิตย์ที่4นะครับกำลังจะครบ4อาทิตย์กำลังจะครบเดือนหนึ่งแล้วคือ พรุ่งนี้วันนี้เป็นวันพุธเนาะพรุ่งนี้คือครบ4อาทิตย์นะครับที่ใช้ Mass E มาแล้วแฮกไม่ได้ออกกำลังกายมา5วันแล้วนะครับเพราะว่างานเยอะมากๆแล้วก็ไม่สบายอีกด้วยนะครับไม่มีเวลาไปออกกำลังกายเลยนี่คือวันที่แฮกเพิ่งกลับมาออกกำลังกายวันแรกนะครับแฮกรู้สึกว่า อาทิตย์ที่3เนี่ยแฮกรู้สึกว่าทำไมอยู่ดีสิวเห่อ มาก ก็ไม่รู้นะครับสิวขึ้นแบบว่าเยอะมากแล้วก็เป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่ๆเลยนะเม็ดใหญ่มากเนี่ยตอนนี้ยังมีรอยอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย ใหญ่จนถึงขนาดที่ว่าต้องไปฉีดสิวเลยทีเดียวแล้วก็ขึ้นถี่เหมือนตอนที่เคยเพิ่ม test ตอนนั้นเลยแฮกว่าอาจจะเป็นเพราะ PM ด้วยแล้วก็นอนน้อยด้วยทำงานหนักด้วยนะครับรักษาความสะอาดดีนะแต่ว่า PM เนี่ยก็มีผลนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดหนักถึงขนาดตอน test ลองดูร่างกายให้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือกำลังจะครบ4อาทิตย์นะ การใช้ Mast E เนี่ยมัน ก็ทำให้กล้ามคมขึ้นระดับหนึ่งนะนิดหนึ่งนะไม่ได้ถึงขนาดที่แบบพอใช้แล้วมันจะเห็นชัดว่าแบบโหขนาดนั้นเลยอะไรแบบนี้สำหรับแฮกหรือแฮกใช้ในปริมาณที่น้อยไปก็ไม่รู้แต่คิดว่าอัตราส่วน ของ test แฮกกับ Mast E ตอนนี้คิดว่าน่าจะพอดีแล้วนะสำหรับแฮกนะแต่ว่าจริงๆอ่ะส่วนตัวอยากให้มันคมให้มันชัดกว่านี้นะครับไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวขอไปปรึกษาเขาก่อนนะแต่ว่าตรงช่วงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกเลยว่ามันคมขึ้นไม่ได้ออกกำลังกาย5วันถ่ายคลิปตอนเล่นบาสก็ยังรู้สึกว่า มันยังคมอยู่นะมันยังอยู่นะอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่อง gyno แฮกรู้สึกว่าตอนที่กิน tamoxifen เนี่ย มันคุม gyno ดีกว่านิดนึง ไม่ได้เห็นต่างขนาดนั้นแต่ว่าคุมดีกว่าอาจจะประมาณแบบ2ระดับอะไรอย่างเงี้ยนะแฮกคิดว่ามันคุม gyno ดีกว่านิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้คุมไม่ได้เลยนะแต่ว่าอนาคตต่อไปอาจจะลองเพิ่ม test ให้มันอาจจะเป็นสัก1ไปเลยนะแล้วก็ เป็นไอตัว Mast E เนี่ยอาจจะเป็น 0.5 อะไรอย่างนี้เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่ามันเป็นยังไงขอลองตัดคลิปดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับ ส่วนเรื่องหน้านะตอนนี้ สิวดีขึ้นแล้ว นะครับนี่สิวดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ Mast E ของแฮกนะฮะก็คือ ต่อให้เพิ่ม test แล้วก็คือไม่มีอาการบวมน้ำนะครับอาการบวมน้ำน้อยมากๆจนแทบไม่มีเลยถึงขนาดกินน้ำน้อยต่อวันแล้วนะก็ยังไม่มีอาการบวมน้ำอยู่ดีนะครับนี่คือข้อดีของมันสำหรับแฮกนะฮะแล้วอาการผมขึ้นนิดหนึ่งเดี๋ยวตอนตัดแฮกจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับนี่ก็ครบ1เดือนแล้วนะครับ1เดือน3วันนะครับที่แฮกลองใช้ Mast E นะฮะเพิ่มเข้ามาในการใช้ออกกำลังกายนะครับอย่างที่แฮกบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าแฮกได้หยุดออกกำลังกายไป5วันนะฮะแฮกเริ่มกลับมาออกกำลังกายวันพุธนะครับผมพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แฮกกลับมาออกกำลังกายได้5วันแล้วนะครับก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าหุ่นตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับตอนนี้หุ่นแฮกก็เป็นอย่างนี้จากที่แฮกไปลองตัดดูมาไออาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2กับอาทิตย์ที่4ก่อนที่มันครบเดือนหนึ่งเนี่ยที่แฮกมีอยู่ออกกำลังกายไปแฮกรู้สึกว่ากล้ามมัน ไม่ค่อยได้ชัดขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะสำหรับแฮกมันคมขึ้นนิดเดียวน้อยมากๆนะฮะ ก็เลยมาดูว่านี่พอมาออกกำลังกายกลับมาออกกำลังกาย5วันแล้วเป็นยังไงนะฮะก็ ยังไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวจะไปตัดคลิปอันนี้แต่แล้วก็จะโพสต์ลงแล้วนะครับผมโอเคครับก็จากที่แฮกลองมาดูในคลิปแล้วนะครับแฮกว่านะ เอาจริงตั้งแต่ใช้มานะพูดตรงๆแฮกรู้สึกว่า ความคมของกล้ามเนื้อเนี่ยมัน เพิ่มขึ้นอยู่แหละเพิ่มจริงๆแต่ว่า แฮกคิดว่าเพิ่มแค่10 ถึง 30% อะไรแบบนี้ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรถึงขนาดที่มันเห็นแล้วมันต้องว้าวขนาดนั้นนะครับแฮกว่านะก็ ช่วยแต่ช่วยไม่ได้มากขนาดนั้นไม่ได้ถึงขนาดว้าวอะไรขนาดนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับปริมาณไหมแต่ว่าให้ขอสรุปไว้ตรงนี้แล้วกันว่ามันช่วยแค่ประมาณ 20-30% เท่านั้นเองไม่ได้เห็นต่างขนาดนั้นนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะจบลงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมหรือใครมีคอนเทนต์อะไรที่แบบสนใจอยากจะ รู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวแฮกจะมาทำให้เหมือนเดิมแต่ว่าแฮกก็ยังหาคอนเทนต์ทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้พอแฮกได้ลองอะไรใหม่ๆก็เลยแบบว่า มาลองถ่ายอันนี้ให้ดูนะครับหรือว่าควรจะอัปเดตท่าออกกำลังกายไหมไม่รู้อันนี้ลองถามเล่นๆดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้ครับผม